สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยังจะกล้าแท้ วีระด่ายับ อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายวีระ สมความคิด เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต่อต้านการคอร์รัปชัน เขียนข้อความแสดงความเห็น กรณีผลสอบ นายสามารถ เจนชัยจิตรวนิช ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และผู้อำนวยการศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ พรรคพลังประชารัฐ ถูกเรียกร้อง ส่งลูกน้องไปเรียน และสอบหลักสูตรภาษาอังกฤษ ระดับปริญญาเอกในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง คณะกรรมการตรวจสอบของพรรคที่มีนายไพบูลย์ นิติตะวัน รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ มีมติเอกฉันท์ให้ปลดนายสามารถออกจากหน้าที่ทั้งหมด โดยนายสามารถระบุว่าได้ขอแสดงสปิริตลาออกแล้วนั้น นายวีระระบุว่าผลการตรวจสอบของพรรคพลังประชารัฐออกมาชัดเจนขนาดนี้ แม่งยังแถไม่หยุด พรรคของคุณตรวจสอบแล้ว พบว่าคุณมีความผิดจริง ยังมาแถว่าคุณลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม เนื่องจากคุณต้องการแสดงสปิริต หากคุณมีสปิริตจริง ต้องลาออกทันทีเมื่อถูกพรรคพลังประชารัฐตั้งกรรมการสอบ จึงจะพูดได้ว่ามีสปิริตจริง นี่คุณลาออกหลังจากกรรมการตรวจสอบสรุปผลสอบว่าคุณมีความผิด ยังจะหน้าด้านพูดว่าคุณแสดงสปิริตเอง ระยำเอ้ย พูดมาได้ ลูกน้องอยากได้ความรู้ จึงแอบเข้าไปเรียนเอง โดยที่คุณไม่รู้เรื่อง แล้วยังจะแถอีกว่าการอบรมวิชาภาษาอังกฤษไม่มีเกรด หากไม่มีเกรดแล้ว หัวหน้าภาควิชาจะตัดสิทธิ์คุณทำไม การเรียนระดับปริญญาเอก เขาไม่อนุญาตให้คนทั่วไปเข้าไปนั่งเรียน ไม่ต้องพูดถึงการเข้าไปสอบแทน ซึ่งยิ่งเป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาด เข้าห้องเรียน เข้าห้องสอบ จะต้องมีการตรวจสอบบัตรประจำตัวนักศึกษาทุกคน ถามหน่อย พันตำรวจโทสุรัมพร ซึ่งเป็นคณะทำงานของคุณ จะกล้าทำเรื่องทุจริตเช่นนี้ด้วยตัวเองเชียวหรือ เขาเป็นตำรวจนะ ไม่ใช่ตาสีตาสาที่ไม่รู้กฎหมาย ว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการทุจริตในการสอบ ที่สำคัญเขาใช้บัตรประจำตัวของผู้ใดเข้าไปอบรม และเข้าไปทำการสอบแทนคุณ การทุจริตในการเข้าสอบครั้งนี้ เรื่องมันจะจบง่ายๆไม่ได้ มหาวิทยาลัยรามคำแหงต้องดำเนินคดีกับผู้ที่ทุจริตในการสอบ ต้องปรับตกทุกวิชาแล้วไล่ออกพรรคพลังประชารัฐต้องลงโทษฐานละเมิดจริยธรรมของพรรค มิฉะนั้นพรรคพลังประชารัฐจะเสียหาย จะไม่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนว่าเป็นพรรคการเมืองที่มีคนทุจริตแล้วลอยนวล ทำให้การเลือกตั้งครั้งต่อๆไป พรรคนี้อาจสูญพันธุ์ก็ได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ